ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาหาแม่ตือนะครับมาร่วมแสดงความดีใจกับแม่ตือเลขซองนะครับผม ครับแนวทางของแม่ตือจะมีต่องวดไหมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับตอนนี้แอดมินก็ดีใจแทนแม่ตือนะครับผมครับอ้าวอันนี้อันนี้คือญาติของแม่ตือนะครับได้แนวทางมา
มาก่อนกัน
กับแม่ตือนะครับผมมาฟังกันเนาะ
ค่ะ
จะจะเลย
กกบักขามกับเขาเด้อค่ะ
โอ้
กกบักขามอยู่หน้าบ้านแม่ตือพอดี
ครับ
จ้า
แต่ว่ากกกกกล้วยเฮานี่มันบ่เข้า
ครับเข้าแต่โข
อืม
กกกล้วยสิบหก
มะขาม อืม
กกกล้วยเพิ่นให้สิบหก
สิบหกกับสิบสี่
อืมแม่แม่ตือเพิ่นอยู่บ่ค่ะบัดนี้
ครับ นู่นมาแล้วครับแม่ตือมาแล้วครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับแม่
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่
บ่ได้หาพุ่นน่ะแต่ว่าพ่อใหญ่น้อยบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อันนี้แม่ตือมา พ่อใหญ่น้อยก็บ่อยู่
เลาไปเลาไปหนอง
โอ
พ่อใหญ่น้อยบ่ได้จัก้บาท
ค่ะ
บ้าโอ้
แม่ตือเข้ามาแล้วค่ะ
ยดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยครับอันนี้มาร่วมแสดงความดีใจด้วยครับผม
คุณ คุณหนู ผู้เพิ่นเอา
อ่าถือเครื่องคุณยายสองท่านมามื้อนั้นถือเครื่องกกบักขามเครื่องอันเลขซองแม่ตือเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เด็กต้องก็ถือเอาพวกหนูบ่ได้นี่สิเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับอ่ะ
พ่อน้อยน่ะก็
พวกหนูบ่
หาซื้อใบลอตเตอรี่ก็บ่ได้ได้
นั่นนั่นมาแล้วคุณน้อย
ครับโอ
ใบเดียวนี่ได้ใบเดียว
มาแล้ว
้
บ่
อันนี้น้อย
ครับเอามา หาแม่ตือก่อนนะครับเนาะ
อืม
ค่ะเป็นจั่งใดแม่ตือถูกหลายบ่
ครับผม
เออได้ใบลอตเตอรี่ใบเดียว
งวดนี้
โอ
โอ้
ยขนาดได้เลขซองมาเลยนะครับเนาะโอ้ย
้ ซื้อหน่อยใบหาซื้อบ่ได้บ่
<laughs> เอา ซื้อนำผู้ใดก็บ่มีบ่ยั่ง
อ
แล้วมันื
ม
อืม
เพิ่นมาขายมื้อนั้นได้ใบเดียว
ใช่ตัวยังได้ใบหนึ่งเนาะ
เออ ยังได้ใบเดียว
ครับผม
อันจั่งใดฝันย้ำอีกบ่คืนสิออก
โอ้ฝันคืน เมื่อคืนนี่ ฝันว่าเลข
อืม
ห้าเจ็ดลอยมา อ้าว ลอยมาหยังเลขเขากันแหมพู้นน่ะว่า
เออ
อืม
<laughs>
เลขห้าเจ็ดร้อย
เออ เลขห้าเจ็ดลอยมา
นอนเมื่อคืนนี่โอ้ยเสียดายมื้อเช้าบ่ได้ย้ำ
นอนเมื่อคืนคุเที่ยสิฝันจำฝันบ่ได้ดอก จำได้แต่มื้อพู้นล่ะ
ครับผม
อั่น เสี่ยงเลข อั่น ซองนั่นน่ะ
อืม
ครับ
อั่น
อืม
คุณหนูเอาคุณหนู
ได้เก็บเห็ดหั้นน่ะ
ครับ
เอาให้อีกได้นะคุณหนู
ซื้อนำเขาเด้อนั่นน่ะ
ค่ะ
เอาให้เอา
เอา
อืม
ให้
ไปเสี่ยงไว้
อืม
ว่าฝันได้เก็บเห็ดหั้นนะ
อืม
ครับผม
ก็ว่า เอ้า เลขตัวนี้สิเข้าอยู่บ่นี่ว่า
อืม ค่ะ เข้าเทิงความฝัน
แต่ว่าหั้นบ่ได้
มาฝันย้ำเมื่อคืนเนาะ
อือ อืม ก็บ่ได้แหล้วใบลอตเตอรี่เนาะ เพิ่นขายมาหลายหม้องอะเนาะ เพิ่นจั่งมาหาเรา
อืม
ครับ
เบิดก่อน
ก็เหลือใบเดียว
ค่ะ
อืม
พ่อใหญ่ไปหาซื้อไสก็บ่ได้หั้นใบลอตเตอรี่ก็ดาย
มา
อ
ครับ
อือ
ืม
เข้าทั้งเลขซอง
เลาก็หัวหน้าหัวหลังเถาะไป อยากได้เลขห้าเจ็ด <laughs>
<laughs> ลงมาหาเจ็ดโอ้
เออ
ยน่าสิมาเนาะมื้อเช้า
พ่อใหญ่อยู่เรือนก็อยากได้ห้าเจ็ดก็ว่าบ่มีหม้องสิซื้อ
ครับ
เลาไปไสบ่ได้เนาะ
อืม
ไป บ่ นำบ่ค่อยได้ไปเมืองอุดรเนาะ บ่ค่อยได้ไปหนองหานมันบ่มี
ค่ะ อยู่
อืม
รถไป
โอ้นำบ้านเรา
เออ มัน
หันมา
น้องสาวมันน่ะ
ไปยากรถโดยสารก็บ่ค่อยมา
เด้อผู้ใดขายลอตเตอรี่งวดหน้ามาหาแม่ตือแหน่เด้อ
ไปฝันที่กรุงเทพอีก
ครับ
ฝันว่าอั่น
<laughs>
กกขามเฮา
อืม
อืม
คันมีอั่น ธูปไปขอเพิ่นสิให้อยู่
โอ
กกบักขามกับ
้
ลูกสาวเราคน
เขาเด้เนาะแม่ตือเนาะพ่อน้อยเลาเอาเลาถูกบ่พ่อน้อย
เข้า เขามาขามก็ได้สามห้าเจ็ดเด้
อืมสามห้าเจ็ดครับต้นมะขาม
อืมอืม
อืม
โอ้แต่เลขสองนี่สุดยอดเลยนะครับแม่
อ้าวคิดว่าพวก
อืม
พวกคุณหนูหนูต้องได้หลายพะนะ
อื
<laughs>
มจังว่าพวก
โอ้
หนูๆบ่ซื้อซ้ำ
ครับ
อืม
เลข เลขซองแม่โอ้โหแน่นอนนะครับผม
อืม เพิ่นสิได้มาอีกตอนใดล่ะคุณแม่
F
จักแหล้วบ่รู้จักนำเดะ
ตือเลขซองก็ได้
จักเขาสิให้บ่อีกบ่ให้นี่
เดี๋ยว
เขาบ่ค่อยให้ผู้ใดเนาะ
โอ
โอ้ เขาบ่ค่อยให้ผู้
้
อือ อันนี้จะแม่น
ใด
อั่น เขาให้ อั่น น้องชายที่มานี่ จั่งนั่น
โอ้ได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะโทรมาหาอย่างเงี้ยเหรอครับแม่
เจ้าของบ่ได้ ได้บ่ได้บ่ได้ซื้อ
อื
ได้ห้าบาท
โอ้เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้
ม
อืม ยายนี่
อืม
ได้สามร้อยห้าสิบบาท
เลาซื้อเลขตัวละบาท
เดี๋ยวสิมาจอบอีกเด้อค่ะ คุณแม่ตือ
อีหยังก็ได้สามตัว
คันเพิ่นมามื้อใดแต่เก่าโดนบ่เพิ่นจั่งสิอั่นส่งซิกมาเลข
อีหยังก็ได้ร้อยห้าสิบ ไปพันห้าสิบดิ
จัก บ่รู้คือกัน เขาก็โดนอยู่นั่นแหล้ว
อืม
อืม
แบบกลางๆงวดอย่างเงี้ยเหรอครับแม่
อืม แต่ว่าน้องชายจักเลาสิไปเอาอีกรึบ่ บ่รู้ แต่เขาสิให้มันบ่ก็บ่รู้จักคือกัน
อื
อืมโอ้
นี่ก็ได้
ม
น้องชายเป็นผู้ไปเอา
เพราะว่าเขาบ่เคย เออ
ครับ
เพราะว่า อั่น เขาก็บ่ค่อยให้คนเห็นนำเนาะ
โอ
ค่ะ
เขาไปเอามาแต่ไสเขาก็บ่รู้นำเขาคือกัน
้ ครับ
อืม
อ๋อ ค่ะ
อืม
คันแม่นได้นี่มาส่งซิกส่งข่าวแหน่เด้อแม่ตือเด้อ แต่ว่าความฝันแม่ตือก็แม่นดอกค่ะ
จ้า
แม่น อั่น มาขอรอ มาฝันคืนสิออกซ้ำเนาะ
อืม เออ คันคือแต่เก่าเก่ามันก็ได้นะ
อืม
ลอตเตอรี่มันก็บ่ค่อยมาเนาะ
ฝัน
ครับ
มีสองยายเนี่ยมาขายนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ไปขายอ้อมทีปแล้วเพิ่นจั่งมาหาเรา
อืม คือว่า
อืม
พ่อใหญ่นี่ก็อยากได้หาเก็บไว้จัก <laughs> ใบ
<laughs>
หาซื้อบ่ได้
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
อัน
หาซื้อบ่ได้
พวกหนูหนูสิเอาบ่มื้อเนี่ย
ครับ
เอาบ่มื้อนี้
หือ ยายสิเอาต่องวดบ่
เอาบ่
โอ้ เพิ่นใหญ่นั่นเลาสิเอาให้
โอ้
เอาโลด
บ่หั้นน่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่เด้
ท่า
ยังครับยังเดี๋ยว
เอาเลาหามื้อหาวันอยู่เด้อ
ท่ามื้ออื่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมรอทีมงานก่อนครับผม
ถามหมู่ก่อนยายมื้อนี้
อ๋ออ๋อจ้าจ้า
ครับวันนี้ผมมาร่วมยินดีกับแม่กับ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะกับคุณยาย
พ่อเฉยๆครับผม <laughs>
อันนี้ อันนี้คุณยายก็ถูก
เอาไม่ได้เหรอครับพ่อโอ
อ่า มีแต่คุณยาย
้
อิหยังเกาะคุณยายหยังคะน่ะ
ซื้อบ่ได้แหม
ถูกนำน่ะ
เหมือนลอตเตอรี่ก็บ่มีมาอีกเดะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นขายหมดแล้วเพิ่นก็เซามา
ยายดวนเด้
ยายดวง
เนาะ
อืม
เออ
โอ้ย
ขายของก่อนเนาะ
ถูกนำเพิ่นก็ถูกบ่หลายเนาะคุณยาย
ซื้อห้าบาท
โอ
อ้ืม
ค่ะ
บ่มักเลขซื้อ
ตึก
บ่มักเลข
บ่มักมักอยู่แต่ว่าบ่จะซื้อหลาย
อื
ครับ
ม
ซื้อแต่ละน้อยน้อยจั่งซี้
คุณยายฝันดีบ่ ก่อน ก่อนเลขสิออก
ฝันว่าได้กุ้งนั่นล่ะได้กุ้งหลายบ่ให้ผู้ใดขอก็บ่ให้กุ้งสดสดนี่อยู่ใน อั่น ถังอาบน้ำเราถือไปจั่งซี้
อืม
บ่ได้ขอก็บ่ให้กุ้งสดสดเต้นยาวยาวเอ้อบ่ได้คักพะนะ
ครับผม
อือ
อืม
หั้นบ่ซื้อหลาย
กุ้งก็เป็นเก้าแล้วเดะยาย
อืม
นั่นล่ะเพิ่นว่าให้ซื้อห้าเก้าเก้าห้าเด้อพะนะบ่พะนะซื้อตัวนี้ล่ะพะนะ
อืม เออ ซื้อห้าเจ็ดนี่ล่ะ
เออซื้อห้าเจ็ดนี่ล่ะบ่ต้องซื้อตัวห้าเก้า
โอ
ข้อยได้ข้อยเป็นแนว้ได้คันละที่ยายนี่ฝันเสี่ยงหยังก็ช่างเก็บเห็ดนี่ยายสิได้เลย
อืม
คัน เก็บเห็ดนี่ยายบ่เชื่อเนี่ยกุ้งน่ะ
ครับ
ค่ะ
ยายเคยได้แต่เห็ดคันได้เห็ดชนเอาสินจั่งซี้โอ้ยแม่นเลย
โอ้
เสี่ยงเลขยี่สิบเรือนหลังนี้ได้เห็ดอู้ยแล่นไปเห็ดขาวโอกลูกเห็ด
ครับผม
อืม
หน้าแลหน้าขาวอุ้ย
อืม
ได้โตเดียวนั่นก็ได้
อั่น ยายเอาเลขมาแต่ไส
ไส
เลขเอานำนี่บ่ นำเพิ่นนี่บ่
ไส อั่น
เลขแหมเอา
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดว่าหั้นน่ะ
มาเสี่ยงนี่เออ
ครับผม
เอ้า เพิ่นนี่ล่ะ
เอาเอาเอากับต้นไม้
อยู่ต้นมะขามนี่ล่ะ
ต้นมะขามนี่ล่ะ
ด้วย โอ
เออเทิงเลขยายตืออีก
้
มันตรงกัน
ยายตือบ่ยายตือบ่รู้นำเพิ่น
เลขซองนะครับ
ว่าเอาตัวนี้อย่างเดียว
โอ้ แม่เอาตัวนี้อย่างเดียว
อืม
เออ ตัวนี้อย่างเดียว เพราะว่ามันเคยถูก
ถูกตลอด
ห่าก่อนยายซื้อบ่ได้ ห่าก่อน
อืม
ครับ
แต่หลายงวด ปีนี้แต่ว่าแต่ต้นพู้น แต่แต่
โอ้
แต่งวดต้นต้นพู้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ยายบ่ ยายบ่ซื้อ ว่าซื่อซื่อบ่ซื้อ
อืม
บัดนี้ฝันก็บ่ฝันดีเดะบัดนี้
อืม
ครับ
บัดนี้บ่ต้องฝันซื้อเลย
อื
อื
คัน คันเพิ่นมาเอา
ม
ม
บัดนี้ต้องซื้อเลย ซื้อไว้เลยเรา
ต้องซื้อไว้
ครับ ครับ
เออ มีลอตเตอรี่มีหยังเราซื้อไว้โลด
ค่ะ
ครับผม
มันจะค่อยออกตารางเดะ มันบ่ค่อยออกตาราง
อืม ออกประจำ มื้อนั้นแม่ตือเพิ่นไปส่องเพิ่นก็เห็นห้าเจ็ด
เออมันบ่ค่อยออกบนเดะ
ครับ
คือเก่า
วัน อ่า วัน วัน วันนั้นแม่ตือไปส่องก็เห็นห้าเจ็ด
มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยออกบนเดะตัวนี้มันออกแต่ล่าง
โอ้
มันออกข้าง
ครับ
อืม
ล่าง
อือ ออกแต่ล่าง
ครับ อันนี้พ่อน้อยก็มาพอดีนะครับผม
อืมค่ะ
นี่ล่ะ
ครบทีม
แม่น้อยผู้พาเอา
ครับสวัสดีครับพ่อน้อยครับ <laughs> โอ้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับผม
ค่ะ เอาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้พ่อน้อยเจ้าซื้อบ่ค่ะ
มาดีใจ
ผู้เอา
<chuckles>
มื้อนั้นพ่อน้อยกับแม่ตือไปเอากกบักขามใหญ่ บ่ซื้อบ่
บ่
มันจะแม่นคือกันเนาะพ่อหนูก็บ่ซื้อ
<chuckles> อืม เสียดายครับ
หนูมักสองเจ็ด บ่มักห้าเจ็ดเออ
เออมักสองเจ็ด
อะไรว่าหาเจ็ดนะเลข
เออ งวดนี้เอาใหม่เนาะพ่อเนาะ
มักอยู่มันแฮ่ง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อ
อืม
อืม
แม่ตือก็ได้ลอตเตอรี่ใบเดียวหนึ่ง
<laughs> ได้ใบเดียว
อุ๊ยเสียดายครับ
อันนี้ว่าอยากได้ใบสลากนั่นนะมันบ่มีหา
อืม
ครับผม
บ่ได้
มีใบเดียว
ใบสลากเบิดก่อนแล้วมันดังหลาย
อืม
มันถูกแต่เลขดังเขาเนาะ
ครับ
อืม
อืมเขากวาดเอาเบิดติ
ซื้อบ่ได้
<chuckles> เขากวาดหมดแผงแล้วครับ
กวาดเอาหมด
เมื่อเช้า
<laughs>
เห็นศูนย์หนึ่งเก้าแม่
อืม
จะเอาใหม่
อืมผู้เฒ่านี่มาเบิ่งเลย
เอายังดูแท้
บอกว่าเบิ่งเป็นศูนย์หนึ่งเก้าแม่
<laughs>
เอา
มันก็ออกศูนย์เก้าเจ็ดวันนี้
อืม ครับผม
รอทีมงานเพิ่นจั่งสิมา
สิมาเอามื้อนี้
ค่ะเอา
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางเลขซองของแม่ตือนะครับว่า อ่า กำหนดว่าจะมาวันไหน แต่แม่ตือก็ยังไม่รู้ต้องรอน้องชายอีกทีนึงนะครับ น้องชายเป็นคนเอาเลขซองมานะครับผม ส่วนตัวเลขที่ต้นมะขามนี่ก็ยายเนี่ยบอกว่าเข้าทุกงวดเลยนะครับ เอฟ ซี งวดเมื่อกี้ก็เข้านะครับผม สามห้าเจ็ด นะฮะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะได้เห็นที่ต้นมะขามพันปีนี้นะครับเนาะ ครับ เข้ามาตลอดนะครับ ดู นี่ครับ ที่ทาแป้งนี่รอบต้นไม้เลยนะครับผม ครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยและทีมงานนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ วันนี้เรามา อ่า ร่วมยินดีนะครับ กับแม่ตือกับพ่อน้อยนะฮะ ครับ ที่มีโชคมีลาภ แล้วก็เป็นคนขอโชคขอลาภให้กับทางทีมงานเรานะครับผม ขอขอบคุณนะครับ ครับ และก่อนที่ อ่า จะขาดไม่ได้คือขอขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ที่ยังให้การสนับสนุนทางช่องอยู่นะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ทางช่องก็จะไปสรรหาแนวทางเด็ดๆดีๆกันเช่นเคย นี่ครับ เราจะมาตามแม่ตือกันนะครับ เลขซองนะครับ น้องชายของแม่ตือเป็นคนไปเอามานะครับ ไปเอาเลขซองอันนี้มา แล้วก็จะมาบอกแม่ตือให้เป็นคนปล่อยนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เดี๋ยวทางช่องก็จะ ติดตามไปตลอด ให้ เอฟ ซี ไม่ให้พลาดเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ